วันนี้เราจะมาเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ หลายๆคนค่ะ ไม่ทราบว่าผิวตัวเองเป็นยังไง ผิวคนเรามี 5 แบบนะคะ มีผิวแห้ง ผิวมัน ผิวขาดน้ำ ผิวเป็นสิว และผิวแพ้ง่ายค่ะ แต่หนึ่งประสบปัญหาที่ตอนนี้ที่เจอกันเยอะๆก็คือในเรื่องของผิวขาดน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่าต้องบอกค่ะว่าในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ 1 ก็คืออากาศร้อน 2 ก็คือในเรื่องของรังสี UV ที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นรังสี UVA และ UVB นะคะ และอุณหภูมิที่ชื้น เพราะตอนนี้ฝนตกใช่ไหมคะ เราไปเจอหลาย ๆ ที่เดี๋ยวเราเจอแดด เราเจอฝน เราเจอความชื้น เหงื่อออกก็เยอะ ที่สำคัญค่ะ การอยู่ในห้องแอร์แบบนี้ค่ะ มันจะทำถ้าเราดูแลผิวไม่เพียงพอ จะเกิดในเรื่องของความเหี่ยวย่นหรือความชุ่มชื้นของผิวอะแอร์เขาดูดเอาผิวของเราออกไปในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ เซตผลิตภัณฑ์เซตนี้ค่ะ atomy Hydra Brightening Care Set ค่ะ เป็นชุดบำรุงผลิตภัณฑ์ผิวนะคะ ที่ช่วยให้คุณอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าทีวีไม่ติดโอเค ทิปขออนุญาตไปที่จอใหญ่เลยนะคะ ค่ะ เซตผลิตภัณฑ์ atomy Hydra Brightening Care Set นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขามาในรูปแบบของเซตทั้งหมดก็คือมาอยู่2ตัวใน 1 เซตนะคะ เป็นเซตเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ใน 1 เซตของเขาค่ะจะมอบในเรื่องของการบำรุงความชุ่มชื้นนะคะ ให้ในเรื่องของความสดชื่น แล้วก็ให้ในเรื่องของผิวที่ยาวนานนะคะ และที่สำคัญคือทาง่าย ทาปุ๊บซึมปั๊บนะคะ เพราะว่าในขวดแรกของเขาก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว essence ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เซตแรกนะคะ ตัวแรกก็คือ atomy Hydra Brightening Essence Capsule นะคะ ก็คือใน 1 ขวดของเขาค่ะจะเป็นน้ำขวดใสๆนะคะ ในตัวเขาอะค่ะ จะเป็น Aqua Moisturizer นะคะ ซึ่งเขาจะมีสารบำรุงของเขาก็คือภายในไมโครแคปซูลสีชมพูอะค่ะ จะมีเซลลูโลสนะคะ ซึ่งไอตัวเซลลูโลสเนี่ยจะเป็นตัวเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ แล้วก็ตัววิตามินอ e นะคะ วิตามินอ e จะเป็นการต่อต้านอนุมูลอิสระของผิวนะคะ แล้วก็ยังมอบความชุ่มชื้น แล้วก็จะมีเมนิทอน ซึ่งจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่ได้ในผักแล้วก็ผลไม้ จะอยู่ใน essence แคปซูลตัวนี้ ซึ่งพอเราเทมาเนี่ยตัว essence แคปซูลเนี่ยเขาจะเก็บกักความชุ่มชื้น และเขาจะไปปล่อยพลังอยู่ที่ผิวของเรา เพราะฉะนั้นทันทีที่เราเทออกมานะคะ และเราไปที่ผิวของเรา essence แคปซูลจะไปที่ผิวโดยตรง จะไม่โดนอากาศหรืออนุมูลอิสระใด ๆทำลายนะคะ ค่ะและในความชุ่มชื้นของเขานั่นเองนะคะจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างการทำงานของเบสแล้วก็ไมโครแคปซูลซึ่งในตัวน้ำของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่เขาจะมีตัว betaine แล้วก็กรดไฮยาลูโรนิกซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ากรดไฮยาลูโรนิกเนี่ยจะเป็นกรดตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของชะลอวัยนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วก็ลดความแห้งกร้านนะคะเราก็จะมีอย่างที่บอกว่าเม็ด bead จะมีวิตามิน E เซลลูโลสแล้วก็แมนนิทอลซึ่งเขาผสมผสานอยู่ในขวดเดียวกันนะคะในขวดแรกเราไม่ต้องใช้หลายขั้นตอนแค่คุณเทมาคุณได้ทั้ง essence การบำรุงและโทนเนอร์ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะแล้วมาดูตัวที่2ค่ะตัวที่2ใน1เซตนะคะคือ atomy Hydra Brightening Cream นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่า atomy Hydra Brightening Cream เป็นตัวที่มอบผิวอิ่มน้ำแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้มีชีวิตชีวานะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระสีชมพูนะคะจากวิตามิน B12 แล้วก็ดูแลปกป้องผิวด้วยสารบำรุงที่เป็นมิตรกับผิวนะคะและสารสีชมพูนี้เองค่ะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังนะคะวิตามิน B12 บวกกับ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะจึงทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะและที่สำคัญค่ะอยากให้ดูในส่วนประกอบเพราะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าอะโทมี่เลือกและคัดสรรแต่สิ่งดีๆเท่านั้น หนึ่งในสารประกอบที่สำคัญนะคะก็คือสารประกอบจากน้ำจากต้นเบิร์ชซึ่งน้ำจากต้นเบิร์ชเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่สารประกอบของเขาจะเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะเขาจะปลูกอยู่ในแถบทะเลที่มีความที่ต้องบอกว่าอะไรทะเลสาบที่มันมีความชื้นเยอะๆงั้นเขาจะดูดซับในเรื่องของน้ำนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ความชุ่มฉ่ำให้กับผิวนะคะ อีกตัวคือสารสกัดจาก sea buckthorn ซึ่งตัว sea buckthorn ตัวนี้ค่ะบอกเลยว่าสุดยอดมากเพราะเขาคือมหัศจรรย์ผลไม้สีส้มปลูกอยู่ในแถบ ต้องบอกว่าแถบทะเลอเมริกานะคะซึ่งตัวนี้จะบอกว่า sea buckthorn เนี่ยสารสกัดสีส้มเขาคือมากกว่าเขามีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึง17เท่านะคะต้องบอกว่าวิตามินซีสูงมากนะคะแล้วก็ยังมีวิตามิน E ซึ่งวิตามินซีบวกกับวิตามิน E จะช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเราสวยและสดใสค่ะแล้วยังมีตัวไลโคปีนซึ่งตัวไลโคปีนตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่นแล้วก็ฟื้นฟูผิวของเราด้วยนะคะ สารสกัดขนาดนี้ค่ะต้องบอกว่าสุดยอดของผลิตภัณฑ์มากแต่ที่มากกว่านั้นค่ะคือกลิ่นของเขาค่ะ กลิ่นของ atomy Hydra Brightening Care Set ต้องบอกว่าใครไม่เคยลองต้องลองนะคะเพราะทันทีที่คุณเปิดกระปุกปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะได้ก็คือเรื่องกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแบบ fruity floral นะคะกลิ่นแรกคือ top note แค่เปิดกระปุกขึ้นมาค่ะคุณจะได้กลิ่นจากเลมอนไลม์นะคะแล้วก็มะม่วง สิ่งที่สองค่ะ ทันทีที่คุณเอาครีมนี้สัมผัสกับใบหน้าคุณค่ะ กลิ่น Medium Note ค่ะ จะมาจากแอปเปิลนะคะ แล้วก็ดอกมะลิ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆค่ะ กลิ่นสุดท้ายค่ะ กลิ่นนี้ชอบมากค่ะ หลังจากที่คุณทาไปสักพักค่ะ base note เขาก็คือจะเป็นตัวมัสซึ่งตัวมัสเนี่ยค่ะจะเป็นกลิ่นเฉพาะ ซึ่งโดยปกติเขาจะเป็นกลิ่นในน้ำหอม ทั่ว ๆ ไปน้ำหอมชั้นนำนะเขาจะใช้ตัวมัสเนี่ยค่ะ จะเป็นกลิ่นเฉพาะที่จะมีความอ่อนโยน อ่อนหวาน และมีความเย้ายวน เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าทาแล้วอยากรู้ว่าดีจริงหรือไม่ ถ้าใครมีคู่ลองให้คนข้างๆนะคะ สัมผัสดูว่ากลิ่นนี้หอมหรือไม่นะคะแต่ถ้าใครไม่มีคู่ก็สัมผัสได้นะคะ เพราะว่าด้วยกลิ่นเขาอย่างที่บอกมันเป็นเอกลักษณ์ เวลาเราเดินไปไหนอะมันจะมีคนคือตอนที่ใช้ก็จะมีคนถามว่าพี่ใช้อะไรทำไมหอมจังนะคะถ้าอยากเจอคนทักแบบนี้นะคะ ต้องใช้ atomy Hydra ทีนี้เรามาดูค่ะว่าคุณสมบัติเลิศขนาดนี้ค่ะ ราคาเป็นอย่างไร อย่างที่บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ Atomy ของเราคำนึงก็คือ สินค้าคุณภาพสูง ราคาเป็นไงคะ จับต้องได้ค่ะ atomy Hydra Brightening Care Set นะคะ มาเป็นเซตก่อนนะ 1 เซตราคาทั่วไปอยู่ที่ 1,720 บาทค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เมื่อคุณเป็นสมาชิกค่ะ คุณสามารถช้อปปิ้งได้ทันทีค่ะ เหลือราคาอยู่ที่ 1,380 บาท ประหยัดทันทีค่ะ ปรบมือให้ Atomy ด้วยค่ะ ที่สำคัญอยากจะบอกว่าเซตนี้ PV สูงมากนะคะ 25,500 PV ค่ะ แต่ถ้าท่านใช้ตัวใดตัวหนึ่งหมดค่ะ ที่บริษัทของเราค่ะ มีให้เอาใจผู้ซื้อทุกอย่างนะคะ ผู้บริโภคทุกอย่าง คุณสามารถที่จะซื้อ Essence Capsule ได้ในราคา 720 บาทนะคะ มี PV ให้ด้วยนะคะ 13,000 PV หรือจะเป็น atomy Hydra Brightening Cream นะคะ 680 บาท 12,500 PV ค่ะ PV สูงมากนะคะสำหรับที่นี่นะคะ